หลวงกับกับพระราชินีเนี่ยเขาเสด็จพระราชดำเนินไปทรงฝึกซ้อมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงคัพนะคะลีกาตา ครั้งที่สามสิบห้า เขาบอกว่าในโอกาสนี้นะคะที่ทางราชินีสุธิดาเนี่ยจะทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบ นะรุ่น ไอ อาร์ ซี ศูนย์ นะหมายเลขเรือนะคะ ที เอช เอ เจ็ดสิบสอง นะคะณหาดกะตะ ตำบลกะรน อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต นะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยได้เห็นนิวลุคเลยทีเดียว โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าครั้งนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ อ่า ค่อนข้างจะ เห็นได้ชัดเลยอะ่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นภาพพจน์ของ ในหลวงลักษณะแบบนี้เลยนะ อันนี้เราต้องบอกเลย มัน มัน คุณรู้ไหมคะว่าอะไรเกิดขึ้น คือมิ่งยิ่ง ยิ่งมีความรู้สึกเลยว่า เหมือนกับเจ้าคุณพระจะ จะไม่ได้กลับมาแล้วอะ เพราะว่าเหมือนเขาพยายามปรับตัวอะไรหลายๆอย่าง จากการไปดูคอนเสิร์ตเบิร์ดนี่ก็ใช่ การใส่ชุดหนังอะไรแบบนี้ แต่ว่าโอเค ถ้าเราย้อนกลับไปทุกคนคงจะจำได้เนาะว่า เมื่อตอนสมัยที่เขายัง in love กับเจ้าคุณพระเนี่ย แล้วเจ้าคุณพระก็ทำให้โลกตะลึงไปแล้วครั้งหนึ่งด้วยการใส่ skinny jeans จำได้ใช่ไหมคะ เออ ตอนนั้นมัน มัน มันก็ช็อกโลกเหมือนกันนะ กับการใส่เสื้อคู่ธีมคู่อะไรของเขาอะแล้วก็ใส่ skinny jeans ซึ่งมัน มันกระชากภาพพจน์เป็นอย่างมากอะนะ แต่ว่าโอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราเราก็จะได้เห็นพัฒนาการจากเดิมที่เคยแบบปั้นปึ่งหรือว่า ไม่ค่อยมีใบหน้ายิ้มแย้มเวลาออกมาคู่กับราชินีสุธิดาอะไรเงี้ย แต่ว่าพอหลังช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาจะมีความ happy อะนะ เวลาออกงานร่วมกันมีการยิ้มแย้มพูดคุยกันในระหว่าง ออกงานด้วยกันอะไรแบบนี้ แล้วก็เดินกระฉับกระเฉงนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาหนีบจักแร้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ประกอบกับเจ้าคุณพระก็หายไปเลย ไม่ไม่คืนกลับเลยนะ นี่น่าจะประมาณสองปีได้แล้ว แล้วก็เนี่ยคุณเห็นไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ราชินีก็ไปแข่งไอไอซ์สเก็ต นะคะ แล้วก็มีการไปฝึกซ้อมตอนนั้นเรายังแซวเลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะมีการไปลงแข่งขันด้วยก็ได้ แล้วก็ ถัดมาจากกี้เอ่อไอซ์สเก็ตไปแล้วเนี่ยแล้วก็ต่อมาก็ควงกันไปดู ไม่ว่าจะเป็นโขนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเบิร์ดนะคะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยตกตะลึงใน ลุคนะคะเรียกว่า new look กันเลยทีเดียว แล้วก็มาครั้งนี้มาอีกแล้วนะคะเพราะว่ากระชากจิตวิญญาณกันเลยทีเดียวตรงที่ว่าราชินีเนี่ยจะไปแข่ง แล่นเรือใบ หลายๆคนคงจะได้เห็นในหลวงวชิราลงกรณ์อ่ะวันนั้นเนี่ยลงกรแต่วันนี้ลงพุง เขาแซวกันนะคะเพราะว่ามี่ก็มี่ก็มองนะว่าเอ๊ะทำไมวันก่อนยังดูผอมอยู่เลยแต่อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนั้นเนี่ย เขาปรากฏกายด้วย ด้วยมีมีเสื้อคลุมด้วยนะมันก็จะอำพรางได้ส่วนหนึ่งแล้วก็จะอาจอาจจะเป็นเวลากลางคืนด้วย คือมันอาจจะมองเห็นไม่ชัดอะนะ แล้วในวันเนี้ยเขาดันมาปรากฏตัวที่เป็นกลางแจ้งแล้วแดดเปรี้ยงเลยอ่ะมันอันนี้บอกเลยนะว่าเป็นเป็นน่าเป็นครั้งแรกเลยที่เขาทำอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณเห็นไหมคะว่ามันมีการแซวว่าวันก่อนเนี่ย วชิราลงกรณ์แต่วันนี้วชิราลงพุง คือใหญ่มากนะคะแล้วก็บางคนก็บอกว่า เอ่อใส่เป็นเสื้อเกราะหรือเปล่า อันนี้ไม่จำได้มีคนพูดงี้ตลอดนะเวลาที่เขาดูท้วมๆดูแบบตรงๆอ่ะบางครั้งเราจะเห็นเลยว่าเสื้อมันตรงๆออกมาอะไรเงี้ยบางคนก็จะแซวว่าเออเป็นการใส่เสื้อเกราะหรือเปล่าแต่ว่า เท่าที่เราเห็นเนี่ยมันมันมันก็ดูหุ่นแบบ มันก็พูดยากนะเพราะว่าเขาเขาก็ไม่เคยมาใส่ขาสั้นให้เราดูแบบเนี้ยซึ่งต้องบอกเลยว่ามี่ก็ตะลึงกับขาเขาเหมือนกันนะขาเขาก็ย้ายใหญ่นะ อืมถ้าเทียบถ้าเทียบดูแล้วกับอ่าราชินีเนี่ยคือ นับเป็นภาพที่เราไม่เคยเห็นอะไรลักษณะแบบนี้อ่ะมันก็ทำให้หลายๆคนก็แบบว่ารู้สึกแปลกประหลาดเหมือนกันว่าเออเขาจะเปลี่ยนภาพพจน์ขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็ในการที่ว่าส่งราชินีไป แล่นเรือใบอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าแบบเป็นการ ตามรอยพ่ออย่างแท้จริงนะเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยทางกษัตริย์ภูมิพลนี่ก็เป็นเป็นการแล่นเรือใบในตำนานด้วยเช่นกันคือเรามีความรู้สึกว่า ในครั้งนี้เขาพยายามที่จะให้ซีน ราชินีเนี่ยแหละเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเคยพูดกันไปแล้วเนอะว่าเหมือนกับว่าพระสงฆ์นิกรเนี่ยจะพยายามเรียกร้องให้ราชินีเนี่ยออกงานแล้วสุดท้ายแล้วราชินีก็ออกงาน นะแล้วก็ออกงานคนเดียวแล้วหลายๆคนก็ปลาบปลื้มคือเขาก็มองว่าเออตั้งแต่ราชินีขึ้นเนี่ย ราชินียังไม่ได้แสดงอะไรของตัวเองเลยอ่ะยังไม่มีโครงการยังไม่มีอะไรเดี่ยวๆของตัวเองเลยในขณะที่ว่า ทางเจ้าคุณพระเนี่ยมีโครงการโคกหนองนา มีสกสมีจงมีเจลอะไรแบบนี้เขาก็เลยอยากให้ราชินีเนี่ยมีซีนหรือว่าได้ออกงานตัวเองคนเดียวไม่ต้องไปหนีบกับทาง กษัตริย์ได้ไหมอ่ะถูกไหมจะออกกี่ครั้งเนี่ยก็รอเดินตามกับทางกษัตริย์อย่างเดียวก็เลยอยากให้ออกเดียวๆแล้วเนี่ยก็มีการริเริ่มนะคะในการไปดูคอนเสิร์ตเบิร์ดแต่ว่า ก็เป็นปีนั้นปีเดียว นะคะแล้วก็มีงานเดียวเลยมั้งก็คือหลายๆคนก็เหมือนกับบ่นน้อยอกน้อยใจนะคะว่าเออทำไมไม่มีงานออกมาอีกเลยอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการออกงานคู่กันถี่มากขึ้น เอ่อไม่จำเป็นที่จะต้องมางานวางพวงมาลงมาลามีบันทงบันเทิงเนาะมีการมาดูหนังมีดูโขนดูอะไร แล้วก็เนี่ยครั้งเนี้ยก็ออกงานคู่กันเลยมันเหมือนกับเป็นการแบบให้ให้ซีนราชินีมากขึ้นน่ะ แล้วก็เนี่ยมีการให้ไปแข่งไอ้ ฮอกกี้ ถูกไหมคะแล้วคราวนี้มาแล่นเรือใบอะไรกันอีกเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออมันทำให้หลายๆอย่างประกอบกันแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนเจ้าคุณพระจะหมดหวังแล้วไหม อันนี้ไม่อยากให้หลายๆคนแสดงความคิดเห็น นะคะว่าว่าคุณคิดเหมือนมี่หรือเปล่า จากที่มี่ได้ลองเนี่ยลองลองให้เหตุผลดูอะมี่มีความรู้สึกว่ามันห่างไกลออกไปเรื่อยๆนะคือใครที่เป็นแฟนคลับเจ้าคุณพระเนี่ยคุณรู้สึกยังไงบ้างลองแสดงความคิดเห็นของคุณดูเพราะเท่าที่มี่มองด้วยสายตานี่คือ <laughs> ด้วยความคิดของมี่เนี่ยมี่มองว่าเขากำลังให้ซีนราชินีนะ ให้ซีนเลยแหละเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้าแข่งขันกีฬา จะเข้าไปทำไมนะถ้าเขาไม่ได้สนใจคือเรามองว่าเขากำลังจะทำให้ราชินีเนี่ยแบบได้รับการยอมรับ ให้ซีนแบบโดดเด่นขึ้นมาบ้างว่าราชินีราชินีเนี่ยมีความเก่งกาจมีความโดดเด่นเห็นไหมเพราะว่าทุกคนในราชวงศ์เนี่ยเขาจะเก่งกาจกันทั้งหมดเลยอ่ะ ที่ผ่านมาฟ้าหญิงสิริวัณณวรีเนี่ยก็เก่งกาจออเคสตราอะไรของเขาถูกไหมคะเนี่ยก็คือจะต้องแย่งกันไปคนละอย่างสองอย่างวันนั้นก็ทาง อะไรอ่ะก็มอบปริญญากันเองนะคะระหว่างในหลวงพระราชินีกับ ในหลวงกับน้องเขาก็คือฟ้าหญิงจุฬาภรณ์มอบปริญญากันก็เนี่ยเห็นไหมคะเก่งกันเก่งกันทุกคนเลย มอบกันไปมอบกันมาอวยกันไปอวยกันมายกหางกันไปยกหางกันมา คุณแจ่มจรัสบอกว่าเขาใส่เสื้อเกราะพุงหรือเปล่านะคะคุณสาวตาลบอกว่าใช่ค่ะเจ้าพระคงไม่ได้กลับมาแล้วนะคะคุณวันลบสวัสดีค่ะ อืมคุณสาวตาลบอกว่านุ้ยมีอะไรดี คุณแอลดีบอกว่าพวกเขาจะรู้บ้างไหมว่าประชาชนส่วนใหญ่อยู่กันอย่างยากลำบากนะคะ คุณทีคุณตีสวัสดีค่ะนะคะแล้วก็คุณลี บอกว่าไม่มีเพลงขั้นกลางแล้วหรอมีค่ะนะคะมี มีจะเปิดก็ได้จ้ะนะคะ ขอบคุณคุณลีค่ะ แล้วก็คุณเพลนะคะ สวัสดีค่ะ อืม ก็ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาถึงเรื่องอะไรอีก โอเค เดี๋ยวมาต่อนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ได้กรี๊ดกราดกันพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวมิจะ เอ่อ พูดถึงเรื่องอะไรต่อ อ๋อใช่ ก็อย่างที่บอกนะ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ บอกว่า เอ่อ ทำไมมันหนาเฉพาะพุงอย่างเดียว ซึ่งอันนี้จริงๆมิก็เห็นนะว่า โอ้โห พอวันนี้เราดู เราดูว่าเขาท้วมมากเลยอะ ดูอ้วนมากเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคืออาจจะใส่กางเกงขายาว นะ มีสูทมีอะไรคลุม เออ มันก็เลยดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ว่าเออ คราวนี้ก็จะดูแบบว่าดูท้วมมากเลย แล้วก็หลายๆคนก็ตกใจนะคะ บอกว่า โอ้โห วันนี้มี พระ ราชาอิสริ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้โห ตายแล้วไม่ใช่ อันนี้มาจากทาง Royal World นะคะ อันนี้เป็นสำนวนของเขานะ โดยเฉพาะตัวเลย เขาจะจิกกัดแบบแสบๆนิดนึง บางครั้งก็มีอวยๆหน่อยๆนะคะ บอกว่าพระราช อิริยาบถสบายๆของในหลวงพระราชินีที่เสด็จไป ไปซ้อมแข่ง นะคะ ที่จะไปแข่งขันเรือใบนานาชาติเนี่ยแหละ ก็บอกว่าได้ทรงทักทายประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาแล้วที่ที่มาแบบนั่งรอนะคะ มารับเสด็จที่หาดกะตะ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต แล้วมีเห็นมีฝรั่งด้วยนะ เราไม่แน่ใจว่าฝรั่งเนี่ยเป็นครูฝึกหรือเปล่า นะคะ หรือว่าจะมาดูแลความเรียบร้อยอะไร เพราะว่าเห็นมาเยอะมากเลยอะ มาหลายคนเลยแหละ ที่ใส่เสื้อ เป็นเซตเนี่ยแหละ สีเทาๆที่เดินตามกัน นะ มี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครเหมือนกัน มีฝรั่งตามอยู่หลายคนเลยทีเดียว น่าจะมาร่วมฝึกซ้อมอะไรกันด้วย แต่ว่าตอนที่ขึ้นมาจากทะเลเนี่ย เราไม่เห็น ทางราชินีเลยนะ เราเห็นเฉพาะในหลวงเนี่ยเดินขึ้นมาคนเดียวนะ โบกไม้โบกมือ แล้วก็ตอนก่อนที่จะลงเรือเนี่ยที่ใส่เป็น เสื้อขาวกางเกงดำที่ลงมาจากรถนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ คือหุ่นแบบ เดี๋ยวมิจะกอย จะย้อนกลับไปทุกคนดู ตอนที่ลงรถมาเนี่ย อ้าวตายแล้วไม่ได้เอามา ตายแล้วเดี๋ยวอยากจะให้ดู สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ อ่า อันนี้แหละ เนี่ย คือดูสิ คือแบบว่า <laughs> หุ่นแบบนั่นมากเลยอ่ะ ก็ยิ่งเห็นชัดเข้าไปใหญ่เลย แล้วอาจจะเป็นไปได้ไหมคะว่า พอดีว่าขากางเกงข้างล่างเนี่ย มัน มัน มันดันลีบอ่ะ คือเขาดันเอาไป ไปรวมศูนย์ที่ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีเสียงซ้อนสักครู่นะคะ ทำไมมันยังมีเสียงแทรกอยู่อ่ะ โอเค มีปิดแล้วเนาะ ขออภัยด้วยค่ะที่มีเสียงแทรก อ่า น่าจะเนี่ยให้ดูรูปนี้ ก็คือมี่คิดว่ามันเป็นเพราะเขาใส่ขากางเกงเล็กอะ เพราะขากางเกงเล็กแล้วตรงกลางป่องเนี่ยมันก็เลยดูแปลกเข้าไปกันใหญ่เลย ซึ่งเวลาที่เขาใส่สูทอะไรแบบนี้คือสูทขาสแล็กเนี่ย มันไม่ได้ไปรวมศูนย์อยู่ตรงข้อเท้า ถูกไหมคะ เพราะมันจะปล่อย มันก็เลยดูหุ่นไม่ได้เป็นแบบนี้ แต่ณวันนี้เขาดันใส่เหมือนคล้ายๆกางเกงจ็อกกี้อะไรอย่างนี้ไหม เออ ก็เลย ก็เลยทำให้ดูแบบหุ่นประหลาดประหลาดเข้าไปกันใหญ่ อืม แล้วก็ เอ่อ ณ วันนี้เนี่ยก็เป็นการเปิดโลกทัศน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเริ่มรู้แล้วแหละว่าเขาจะฉายแววให้กับทางราชินีเป็นราชินีที่เก่งกาจแล้วก็มีความสามารถหลายๆด้านอะไรแบบเนี้ย อืม เดี๋ยวสักครู่นะคะ มี่จะเสริม อืม ก็เดี๋ยวมาดูอันนี้กันนิดนึง <laughs> แล้วก็ภาพที่ราชินีแบกไอ้กระเป๋าเนี้ยคือไม่เห็นท่าเดินของเขาแล้วราชินีเดินแบบว่า เดินแบบเหมือนเดินตลาดเลยนะ เอาจริงๆ <laughs> มีใครสังเกตท่าเดินเขาไหมคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มี่จะให้ทุกคนดูคลิปสั้นนิดนึงนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง คือมีใคร มีใครได้แสดงความคิดเห็นหรือว่าได้ ได้เห็นคลิปที่เป็นภาพเคลื่อนไหวของเขาไหมคะ เดี๋ยวมี่จะให้ดูนิดนึงนะ คือมี่มีความรู้สึกว่า โอ้โห ราชินีนี่คือแบบว่าเหมือนเดินตลาดนัดเลยอะ อ่า คลิปนี้นะคะ
อย่าพูดเสียงดัง
เห็นไหมเอ่ย ระยะไกลนิดนึงนะคะ คือเหมือนจริงๆนะ เหมือนแบบ เหมือน เหมือน เอ่อ คนเดินตลาดนัดธรรมดาทั่วไปเลยอะ
อย่าพูดเสียงดัง
พระเจริญ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ